ครับผมก็กลับสวัสดีนะครับ
ฮะ ต้องคนแล้ว
วันนี้ผมก็มาส่งเรือ
ไหน เฮ้ยได้
ส่งเรือเหล็กนะครับลำนี้ ที่อำเภอไทรโยคนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ต้องเอาหมายออกเอาหมาย
ไปเลี้ยวไปได้
ลำนี้ก็เป็นเรือยาวเจ็ดเมตรนะครับ
ปลุกมือ ต้องเอาพาลูกก่อนตอน
ส่งทั่วประเทศเลยป่ะ
เขาขึ้นไปถึงถึง
ส่งทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ครับ
คนเดียวแค่นี้พอนะพ่อนะ
พี่เอาลงเพิ่มเท่าไหร่
เหรอเรือ
หมื่นหมื่น
หมื่นห้าหมื่นห้า
เพราะ
ผมเอาผมให้ไปห้าพันแล้ว
โอ้ห้าพันเหรอ
ผมต้องเพิ่มอีก
ห้าพันใช่ไหม
ใช่ของผมไปห้าพัน
<laughs>
อีกหมื่นสามนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปได้
นะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ
เครื่องมาเลย
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สาม นะครับ
เจอเครื่อง
พอดีไม่ได้ไม่ได้หงายเรือให้ดูนะครับ เข้าไปดูในในเฟซนะครับ
ต้องยิบต้องแรง
แม่งต้องยี่สิบสอง
เดี๋ยวลงให้ดูใน
เฮ้ยมีเดี๋ยวยกยี่สิบ เดี๋ยวยกยี่สิบแรงที่บ้าน
ที
อย่างไม่ทันลองวิ่งเลย
ก็ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แซเทอร์โบเครื่องบีซี
รอพอก่อนมาแล้วแหละทีเนี้ย